นี่ค่ะทุกคนปิวอยากให้เบิ้งปิวไปช้อปปิ้งซื้ออาหารผักผลไม้มาอาทิตย์ละเทื่อเด้อค่ะ นี่ปิวได้องุ่นองุ่นเขียวมาแพ็คหนึ่งค่ะทุกคน นี่เปิดชิมไปแล้วค่ะองุ่นเขียว กรอบกรอบหวานดีอยู่ค่ะยังไม่ทันนิ่มองุ่นเขียวแพ็คหนึ่ง อันนี้เป็น เป็นลูกแพรนะคะเป็นแพร เป็นลูกแพรแต่พอซื้อมาแพ็คใหญ่นี่ลดราคาค่ะ นี่เดี๋ยวประมาณนี้ค่ะทุกคนแพร แพรแพ็คหนึ่ง แล้วก็อันนี้ได้อีหยังอีกอันนี้เป็นแคนตาลูปเลยจ้ะทุกคน เป็นแคนตาลูปค่ะลดราคาคือกัน แคนตาลูปลูกหนึ่งแล้วก็อันนี้คือแคนตาลูปเหรอแต่ว่าเป็นอีหยังวะเมลอนบ่ เมลอนเนี่ยรสชาติคล้ายๆแคนตาลูปแต่ว่าหอม นี่นี่ค่ะประมาณเท่าไหร่สองเหรียญประมาณหาห้าสิบบาทค่ะนี่หน่วยนี่กับแคนตาลูปหน่วยละห้าสิบนี่ค่ะ ห้าสิบบาทประมาณห้าสิบบาทลดราคากับได้ส้มอันนี้เป็นส้มมาแพ็คใหญ่หนึ่งค่ะ ส้ม เดี๋ยวเดี๋ยวดู ครับอีกอันนี้เป็น อะโวคาโดนะคะนี่ได้มาแพ็คหนึ่ง แพ็คหนึ่งบ่ทันสุกดีครับว่าทันนิ่มบ่ทันสุกดีครับจะประมาณมือ มือหรือสองมือค่อยกินได้อะเนี่ยหน่วยเนี่ย นี่ได้มาแพ็คหนึ่งอะโวคาโดแล้วก็สบสับปะรด <laughs> ได้สับปะรดบักนัดมาหน่วยหนึ่งค่ะทุกคน นี่จ้า เป็นอย่างค่อยซื้อมาหลายติ <laughs> ปิวเป็นอย่างมาซื้อมาหลายที่ผลไม้อาทิตย์นี้เพราะว่ามันลดราคาเลยจ้ะทุกคนผลไม้ลดราคาอยู่ในตู้เย็นยังยังเหลืออยู่ส้มกับแอปเปิลค่ะ นี่ค่ะทุกคนปิวอยากให้เบิ่งมาแกะมาแกะถุงผ้าถุง สิเอาอันยังก็ปอกใส่ตู้เย็น นี่ค่ะปิวล้างมาแล้วแล้วมาผ่า มาผ่าหั่น หั่นใส่ตู้เย็นไว้ นี่ข้างใน งามอยู่ ข้างในงามอยู่จ้ะทุกคน มาควรเอาเมล็ดมันออกเนี่ย ควรเอาเมล็ดมันออก ตอนนี้ข้างนอกนะคะทุกคนข้างนอกหิมะตกหิมะตกมื้อแรกครั้งแรกค่ะของปีของปีนี้ อุณหภูมิประมาณลบหกองศานะจ๊ะทุกคนมื้อเนี่ย หกองศาค่ะหนาวลมคักลมแน่ข้างนอกตอนเนี้ยเย็นเย็นหนาวคักเลยล่ะ เนี่ยควรควรเมล็ดออกค่ะ ตอนนี้ ปิวเปิดฮีเตอร์ด้วยค่ะเปิดฮีเตอร์น้อยอยู่ บ่ได้ดังไฟผิงมื้อนี้แต่เปิดฮีเตอร์น้อยกับ อยู่ข้างในก็เปิดอยู่ข้างในเครื่องใหญ่อยู่ในบ้าน โอ้เป็นตาแซ่บบ่หน่วยเนี่ยแคนตาลูปค่ะ นี่จ้ะปิวเอาเมล็ดออกใส่ถ้วยนี่ หอมหวานบ่จะหอมอยู่ตอนเนี้ย กลิ่นหอมกลิ่นแห้งอยู่แคนตาลูปหน่อยเนี่ยนี่จ้ะทุกคน ปิวหั่นประมาณส่ำนี้แล้วจ้ะ เดี๋ยวแต่ถนัด จ้ะประมาณประมาณชิ้นส่ำนี้ค่ะปิว หั่นประมาณชิ้นส่ำนี้ เดี๋ยวแต่ไผถนัดชอบแบบใดเด้อค่ะ นี่ เดี๋ยวเอาใส่กล่อง เอาใส่กล่องนี่ค่ะทุกคนกล่องพลาสติก ชิมเบิ่งก่อนหวานบ่ อืม หวานอยู่ หวานหอมดีอยู่ค่ะทุกคน อืม อืม ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน เห็นบ่จ้ะ แล้วเลื่อนเลื่อน <laughs> นี่ค่ะ อยู่หั่นใส่กล่องนี่ อีก อีกครึ่งหนึ่ง จ้า ช่วงนี้ปิวจะช้าๆแน่เลยค่ะ ไปหาเพื่อนไปหาหมู่ซาเด้อค่ะบ่ค่อยเฮ็ดคลิปวิดีโอเด้อจ้ะ บ่รู้ว่าปิวจะเอาอิหยังลงเด้อเนี่ย <laughs> นี่ค่ะทุกคน สิมีไผอยากรู้จักบ่เนาะว่าปิวเป็นหยังค่อยมาเฮ็ดช่อง YouTube ได้จั่งใดมาเฮ็ดช่อง YouTube คนบ้านใดติทำ YouTube มามาแล้วมาแล้วจักปีติได้รายได้หลายส่ำใดติสิมีไผรู้จักบ่น้อเนี่ย <laughs> นี่ค่ะทุกคนปิวบ่มีแนวสิเว้าคุยบ่เก่งเว้าบ่เก่งเดะ แต่ว่าสิเว้าเฮ็ดอิหยังนี่ นี่ค่ะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่กดเข้ามาเบิ่งวิดีโอปิวค่ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะ นี่ปิว หั่นหั่นผลไม้ใส่ตู้เย็นไว้ใส่ครอบครัวกินค่ะทุกคน นี่ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย